สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันในแบรนด์ที่ผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของ license นะครับซึ่งทำการซื้อมาจาก ทางฝั่งยุโรปนะครับของสกอตแลนด์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่า มีรางวัลการันตีนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ออกแบบได้น่าสนใจมากแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งแบรนด์นั้นมีชื่อว่า Kaliaaer นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาทำการพรีวิวในรุ่น Flashframe Veloz นะครับซึ่ง ใน Flashframe Veloz เนี่ย จะออกมาทั้งหมด4สีนะครับ4แบบด้วยกันนะครับซึ่ง4แบบเนี่ยจะมีการตัดเย็บที่แตกต่างกันนะครับทั้ง4แบบนะครับแล้วก็มีโฟมที่แตกต่างกัน2ประเภทด้วยกันนะครับแต่ว่าจะบอกไว้ก่อนณตรงนี้ว่าตอนแรกเนี่ยเห็น มีคน พูดกันออกมาเยอะว่าเหมือนกับว่าตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปแล้วตัวอื่นเป็นตัวรองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขอแก้ข่าวนิดนึงว่า ตรงนี้ไม่มีตัวที่เรียกว่าท็อปหรือตัวรองนะครับซึ่งมันจะเป็น เกรดเดียวกันแต่ว่าโฟมและเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเนี่ยมันเป็นสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกันมากกว่าซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในตัวถุงมือเนี่ยขอเกริ่นนิดนึงในเรื่องของแบรนด์นี้นะครับ Kaliaaer เนี่ยมาจากไหนอย่างไรนะครับ Kaliaaer เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากสกอตแลนด์นะครับซึ่งก่อตั้งเมื่อประมาณปี 2008 นะครับช่วงปลายปีนะครับแล้วก็มีผลงานออกมารู้สึกจะเริ่มในช่วงปี 2009 นะครับแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับได้รับรางวัลInnovative Brand นะครับเป็นรางวัลที่ เรียกได้ว่า รางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมครับเป็นแบรนด์ เขาเรียกว่าแบรนด์ดาวรุ่งณตอนนั้นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามีรางวัลการันตีแล้วก็มีการออกแบบที่พยายามใส่สิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ก็สำหรับการตัดเย็บนะครับของแบรนด์นี้เนี่ยจะมีอยู่4แบบด้วยกันนะครับซึ่ง แบบแรกนะครับคู่สีขาวนะครับจะเป็นการตัดเย็บแบบนิ้วแบนนะครับ สำหรับนิ้วแบนนะครับก็จะทำให้เราใส่สบายนะครับมีความ กระชับไม่สูงมากนะครับสำหรับผู้รักษาประตูเรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูในยุคเก่านะครับเราชอบแบบใส่สบายนะครับตัวนี้นิ้วแบนเนี่ยมีชื่อว่า Classic Cut นะครับ CC นะครับก็ Classic Cut จากชื่อก็นั่นแหละครับบอกอยู่แล้วว่ามันสำหรับ มันออกคลาสสิกนะครับสมัยก่อนเราจะใส่กันแบบนี้นะครับสำหรับแบบที่2นะครับก็คุ้นมือกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือแบบนิ้วกลมนะครับนิ้วกลมก็จะเป็น มีนิ้วนะครับที่พันรอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยนิ้วกลมเนี่ยข้อดีคือมันมีความกระชับและปลอดภัยนะครับการดันนิ้วไปข้างหลังเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ ในส่วนที่โฟมเนี่ยมันพันได้รอบมากกว่าโฟมแบบอื่นเนี่ยมันทำให้ เวลาลูกบอลเนี่ยมันเข้ามาใน ด้านข้างนะครับมันสไลด์เนี่ยอย่างน้อยมันจะโดนโฟมตรงนี้นะครับทำให้ มันสามารถป้องกันมีโอกาสในการป้องกันบอลได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับการตัดเย็บแบบที่3นะครับก็จะเป็นการตัดเย็บแบบตัวนี้มีชื่อว่า Secure นะครับ Secure นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกคล้ายกับ roll finger นะครับก็คือนิ้วพันรอบนะครับแต่ว่า จะไม่มีตะเข็บตรงกลาง2นิ้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้พันรอบเลยคือมันจะเป็นการรั้งให้นะครับมือเนี่ยมันออกมาในรูปทรงที่พร้อมรับลูกบอลนะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือความกระชับที่อยู่ในระดับพอดีก็คือ มันไม่กระชับมากและไม่กระชับน้อยนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในการตัดเย็บที่ผมชอบมากนะครับ Secure เนี่ยเป็นการตัดเย็บแบบนี้เป็น บ้านเราเรียก semi roll นะครับก็คือว่า เป็นแบรนด์แรกแรกเลยด้วยซ้ำที่ออกแบบการตัดเย็บแบบนี้นะครับส่วนการตัดเย็บแบบสุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่า Touch Feel นะครับก็ตามชื่อนะครับก็ เน้นการสัมผัสนะครับกับ feeling ความรู้สึกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นนิ้วผสมนะครับซึ่งด้านนี้จะออกมาคล้ายๆกับ2นิ้วนี้จะออกมาคล้ายๆกับ semi roll นะครับ2นิ้วนี้จะเป็นนิ้วแบนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเน้นการใส่สบายนะครับความสบายในการใส่แล้วก็ กระชับ2นิ้วเนี่ยกำลังดีนะครับและ2นิ้วนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะครับอยู่ด้านในนะครับช่วยให้ใส่ได้รู้สึกดีขึ้นกระชับขึ้นซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อในกัน ใน section ต่อไปนะครับ สำหรับโฟมของ Kaliaaer ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีโฟมอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับซึ่งก็จะมี 1 เป็นโฟม Ultra Grip นะครับ2คือโฟม Nitro Grip นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 4.2 มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นความหนาที่ทางแบรนด์เนี่ยคำนวณมาไว้แล้วว่ามันพอเหมาะกับการใช้งานนะครับซึ่ง เรียกได้ว่า คือมันมีการลดหลั่นกับตัวโฟมรองนะครับทำให้รู้สึกได้ถึงสัมผัสของลูกบอลที่ดีขึ้นนะครับก็ทางโฟมเนี่ยเป็นโฟมในระดับพรีเมียมนะครับซึ่งมีการผลิตร่วมกันกับโรงงานในเยอรมันนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตโฟมให้แบรนด์ดังๆแต่ตรงนี้นะครับ2โฟมนี้เนี่ยถามว่าโฟมไหนคือ top นะครับมันคือ top ทั้งคู่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับตัวของโฟม Ultra Grip เนี่ยที่มีอยู่ใน3รุ่นนะครับคือ CC RF แล้วก็ SK นะครับ ก็จะเป็นโฟมที่มีคุณสมบัติคล้ายกับโฟม Contact นะครับ มีคุณสมบัติคล้ายกับโฟม Contact นะครับซึ่งมีความ เหนียวนะครับในสภาพอากาศแห้งนะครับแล้วก็โดนน้ำได้ อันนี้จากคำบอกเล่าของลูกค้านะครับที่ไปทดสอบในสนามฝนนะครับก็คือโดนน้ำได้มากกว่าโฟม Contact ทั่วไปซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ ขอ confirm จากลูกค้าแล้วกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโฟมที่น่าสนใจมากโฟมหนึ่งนะครับซึ่งและอีกตัวหนึ่งนะครับคือโฟม Nitro Grip นะครับตัวนี้เนี่ย เป็นโฟมที่อยู่ในรุ่นในราคา 2,200 นะครับตัวที่แพงกว่านะครับตัวที่สีฉูดฉาดตัวนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยถามว่าความหนึบเป็นยังไงนะครับความหนึบเนี่ยถ้าสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหนึบน้อยกว่าโฟม Ultra Grip นะครับแต่สิ่งที่มีคือความนุ่มนะครับ นุ่มดีมากแล้วก็ เมื่อซักนะครับคือความรู้สึกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับโฟมควอตนะครับแต่มันแห้งน้อยกว่ามันจะมีความชุ่มชื้นที่มากกว่าโฟมควอตนะครับแล้วก็เมื่อซักนะครับประมาณ 2-3 ครั้งเป็นต้นไปเนี่ยตอนนี้โฟมมันจะเริ่ม เหนียวขึ้นนะครับเหนียวขึ้นมากนะครับสัมผัสได้เลยว่าทั้งเหนียวและนุ่มนะครับตัวนี้เป็นโฟมที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าคืออันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสัมผัสที่นุ่มนะครับก็มันถึงมารวมอยู่กับรุ่นที่มีชื่อว่า Touch Feel นะครับ สำหรับหลังมือนะครับของทั้ง3รุ่นทั้ง4รุ่นนะครับก็จะเป็นลายนะครับลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นเหมือนกันนะครับซึ่ง จะมีลายโดยรวมนะครับเหมือนกันสิ่งที่มีเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่าเรียกว่า Flash Frame นะครับซึ่งมันเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ มันเป็นเหมือนเป็นซิลิโคนนะครับเป็นยางนะครับออกแบบ ให้มี aerodynamic นะครับเพรียวลมนะครับก็สังเกต การเซาะร่องต่างๆนะครับก็คือทำให้รู้สึกได้ว่ามันเพรียวลมขึ้นนะครับขยับตัวได้เร็วขึ้นอาจจะนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจนะครับ มีช่องนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับมีช่องระบายอากาศนะครับ ช่องลมนะครับก็ ทำให้มีการระบายอากาศเข้าออกได้มากขึ้น นะครับส่วนนี้นะครับเป็นโฮโลแกรมนะครับเหมือนสติ๊กเกอร์นะครับบอกว่าเอ้ยมันหลุดง่ายนะครับใช่ครับตัวเนี้ยสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าสติ๊กเกอร์เหมือนเวลาเราได้ทีวีมาใหม่อะครับ เมื่อเราได้ทีวีมาใหม่มันมีสติ๊กเกอร์ติดมาใช้ไปสักพักสติ๊กเกอร์จะหลุดออกตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับพอหลุดออกปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นช่องลมนะครับเหมือนช่องอื่นนะครับทำให้มันรับลมได้มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าทางแบรนด์เนี่ยตั้งใจให้มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่าอ๋อนี่ของใหม่นะไม่ใช่ของเก่านะครับ เทคโนโลยีที่เพิ่มเติมนะครับ Hydry นะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็น หมายถึง body ของมันเลยนะครับซึ่ง body เนี่ยเขาเรียกว่า body ป้องกันแบคทีเรียนะครับคือสำหรับคนที่ซักถุงมืออาจจะไม่บ่อยนะครับถุงมือจะเหม็นยากขึ้นนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่เขาใส่เข้ามาแต่ผมก็ยังยืนยันว่าควรซักบ่อยๆนะครับ สิ่งที่สวยงามสิ่งที่น่าสนใจอีกสิ่งหนึ่งนะครับของยี่ห้อนี้ก็คือเรื่องของการลงสีหลังมือนะครับเป็นการลงสีแบบพิเศษนะครับทำให้สังเกตว่ามันมีการไล่สีได้นะครับเป็นแบรนด์ที่ แรกๆที่มีการทำใช้สีพิเศษนะครับก็อย่างที่บอกว่า Kaliaaer เนี่ยมีความพยายามในการที่จะเป็น ผู้นำนะครับทางด้านการออกแบบอยู่เสมอๆนะครับพยายามพัฒนาการออกแบบอยู่เรื่อยๆนะครับคือไม่ใช่ว่าแค่ความสวยงามแต่ว่า มันมีความคิดอะไรที่เพิ่มเติมอยู่นอกจากนั้นอีกนะครับตัวนี้นะครับ ของ Rofinger เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่ ตัวสีเนี่ย ผมชอบมากคือหลุดสีหลุดยากมากนะครับเป็นการลงสีแบบพิเศษนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นการลงสีแบบคล้ายๆกับการสกรีนแบบพิเศษเพราะฉะนั้นสีจะมีการหลุดที่ง่ายกว่าแบบนี้แบบนี้เนี่ยจะหลุดยากมากนะครับ ต่อไปคือส่วนของข้อมือนะครับซึ่งยี่ห้อนี้นะครับก็จะทำหนึ่งก็คือส่วนของข้อมือเนี่ยเป็นข้อมือผ้ายืดนะครับแล้วก็มี พูลูปนะครับสามารถดึงได้นะครับก็ดันนิ้วเข้าไปเลยสามารถใส่ถุงมือได้ ทำให้ใส่ได้ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ ดึงได้ ข้อมือนะครับ ออกมาผมชอบการออกแบบอีกแล้วนะครับมีการออกแบบมาให้ดูสวยงามนะครับหนึ่งคือ ช่องปักชื่อเนี่ย มี2ช่องนะครับสามารถปักชื่อนามสกุลได้หรือปัก ชื่อนามสกุลน่าจะยากชื่อ เบอร์นะครับชื่อเราชื่อแฟนแล้วแต่นะครับเราสามารถปักได้ใน2ช่องนี้นะครับน่าสนใจ ตรงนี้เป็น ข้อมือผ้ายืดเพิ่มเติมอีกเส้นสั้นๆนะครับผ้ายืด และก็เป็นข้อมือแบบ เป็น โฟมนะครับ ต่อกันตีนตุ๊กแกนะครับก็ดึงมาเพื่อให้มีความกระชับนะครับของผ้ายืดนะครับสิ่งที่เขาต้องการคือ1ความกระชับของผ้ายืด2คือ ความแข็งแรงแบบของโฟมครับก็คือถ้าเป็นผ้ายืดทั้งหมดเนี่ยมันจะรู้สึกได้ว่าพอเรา งอนิ้วไปงอมือไปนะครับ พอไปโดนผ้ายืดผ้ายืดมันก็บิดออกบิดออกมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันความแข็งแรงมันค่อนข้างน้อยเขาเลยทำแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้นะครับทำให้รู้สึกว่า ตัวข้อมือเนี่ย มันดึงมา ได้ค่อนข้างสั้นนะครับสังเกตว่าไม่สบกันเต็มๆนะครับส่วนนี้นะครับทางแบรนด์ตั้งใจว่าเมื่อเราใช้ผ้ายืดนะครับไปสักพัก ผ้ายืดมันจะยืดมากขึ้นมันจะยานนะครับนึกออกไหมครับความยานของมันทำให้มันจะดึงได้มากขึ้นมากขึ้นถ้าเราทำแบบพอดีตั้งแต่แรกนะครับมันจะยืด หลังจากนั้นจะยาวไปเลยนึกออกไหมมันจะขาดความกระชับไปเลยแต่ว่า เริ่มทำให้มัน สั้นๆแล้วก็ไม่ก็คือดึงแล้วมันอาจจะแบบไม่พอดีมากแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มมาพอดีเองนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เขาพยายาม คิดในระยะยาวนะครับ สำหรับฟีเจอร์พิเศษนะครับที่ รุ่น ที่ราคาแพงที่สุดรุ่นนี้นะครับมีแต่รุ่นอื่นไม่มีเนี่ยก็คือส่วนที่เป็น Touch Feel ด้านในนะครับจะมีสิ่งที่ เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นซิลิโคน <laughs> นะครับอยู่ด้านในนะครับซึ่ง ถามว่าเหมือนกับยี่ห้อไหนผมบอกยากมันเขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นวัสดุ พิเศษของเขานะครับที่เคลือบอยู่ด้านในนะครับมันจะเป็นช่วง ทั้งนิ้วเลย2นิ้วนี้นะครับมันจะแผ่เป็นแผ่นเลยนะครับก็ มันจะเขาบอกว่าเมื่อมันโดนความร้อนจากนิ้วมือของเราเนี่ยมันจะ เรียกได้ว่ามันจะหุ้มนะครับมันจะมาห่อหุ้มนิ้วของเรานะครับเหมือนกับว่า มา ติดกับนิ้วเราทำให้ได้ความรู้สึกในแบบเขาเรียกว่า custom feel ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ติดอยู่กับนิ้วมือกับเราเลยครับเหมือนกับทำมาเพื่อเฉพาะเราเลยโดยเฉพาะนะครับ2นิ้วนี้นะครับเหมือนกับว่าส่วนที่ผมคิดนะฮะส่วนผมคิดเอาเองว่ามันเป็น นิ้วแบนนะครับ2นิ้วเนี่ยพอเวลามันเป็นนิ้วแบนเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่กระชับนะครับมันรู้สึกโหวงโหวงเพราะฉะนั้นพอใส่ตัวเนี้ยเข้ามาใน2นิ้วเนี่ยทำให้รู้สึกได้ว่ามันรู้สึกดีขึ้นนะครับมันรู้สึกกระชับขึ้นรู้สึกไม่โหวงนิ้วนะครับกำลังให้ความรู้สึกที่ ใส่สบายนะครับสำหรับคนชอบใส่สบายเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นคำตอบนะครับแต่ถ้าคนชอบกระชับนะครับ ขอให้ลอง RF นะครับ Roll Finger หรือว่า SK ตัวที่เป็น Secure Cut นะครับ2ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากในเรื่องของความกระชับนะครับชอบใส่สบายก็ Roll Finger กับตัว Classic Cut นะครับ2ตัวนี้ นะครับ ถ้าตัว กระชับนะครับเล่น2ตัวนี้นะครับซึ่งไซส์เนี่ยจริงๆแล้วมันตรงไซส์นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้กระชับขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะต้องลดไซส์ลงมา อีก1ไซส์เลยแต่ว่าพอถ้าลดไซส์เนี่ยนิ้วมันจะสั้น นะครับกระชับมากแต่นิ้วสั้นมากและข้อมือจะเล็กมากก็ ไม่น่าลองเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าใส่ตรงไซส์นะครับซึ่งผมก็ใส่ตรงไซส์อยู่นะครับ ในส่วนที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งของแบรนด์นี้นะครับก็คือเรื่องของซองใส่นะครับซึ่งออกแบบมาได้น่าสนใจมากนะครับก็เป็นซองที่กลับด้านได้นะครับแล้วก็ทำเก๋ได้นะครับหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับจะเป็นกระดุมนะครับ2เม็ดด้านบนด้านล่างนะครับพับมานะครับสามารถรูด นะครับ สามารถ รูดให้เป็นกระเป๋า แบบ โชว์ไม่โชว์ถุงมือได้นะครับ แบบนี้นะครับจะเห็นโลโก้นะครับ หิ้วไปนะครับ2ด้าน หรือเราสามารถรูดซิปกลับมาคืนนะครับ แล้วพลิกกลับมา ใส่กระดุมแป๊บ นะครับ กลายเป็นซองแบบโชว์ถุงมือด้านในนะครับสวยงามถือได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบกลับด้านนะครับแบบนี้สวยผมชอบแบบนี้มากกว่าสวยกว่าแต่ด้วยความที่ตัวซองนี้เนี่ย สังเกตว่ามันทำมาจากผ้านะครับเพื่อความสวยงามนะครับทำมาจากผ้า ทีนี้มันมีโอกาสนะครับที่ สีมันจะตก ใส่ตัวถุงมือครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะแค่แบรนด์นี้นะครับแบรนด์ใดก็ตามที่มีซองเป็นผ้าด้วยนะครับให้ระวังนิดนึงในเรื่องของสีตกเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ ถุงมือจริงๆแล้วปกติซองพลาสติก กระเป๋าอะพลาสติกนะครับยังไงก็ควรนะครับเอาถุงมือก่อนที่จะใส่ในซองยังไงเราต้องใส่พลาสติกก่อนอยู่แล้ว1ชั้นนะครับแล้วเอาพลาสติกเนี่ยใส่เข้าไปอีกทีนึง1คือข้อดีคือมันเข้าออกถุงง่ายมากนะครับ2คือเวลาเราเข้าออกถุงเนี่ยมันจะไม่ไปโดนกับตีนตุ๊กแกมันไม่ไปโดนกับซิปอะไรตรงซองนะครับมันช่วยได้นะครับพยายามทำให้เป็นนิสัยนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของผู้รักษาประตูที่ควรจะ เอาใจใส่ในเรื่องนี้หน่อยนะครับมันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับก็สีสวยงามนะครับถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของสีตกนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นในถุงมือเนี่ยทำแบบนี้แหละครับจะดีมากครับ ก็ สำหรับ สนนราคานะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับตัวนี้นะครับ นิ้วแบนจะอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับซึ่งถูกที่สุดในทั้งหมดนะครับแต่ว่าการตัดเย็บคือมันต่างแค่การตัดเย็บโฟมเดียวกันนะครับโฟมเดียวกันกับ2รุ่นนี้นะครับ Rofinger และ Secure Cut นะครับ2ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 2,000 ถ้วนนะครับก็ จะมี ความกระชับ ที่2ตัวนี้ผมชอบมากอันนี้เอาตรงๆนะครับผมชอบมากๆคือ2ตัวนี้ ชอบจัดๆเลยคือตัวนี้นะครับตัวนี้สีสันสดใสใครชอบก็จัดไปนะครับมัน ตัวโฟมอ่ะเจ๋งแน่นอนนะครับผมกล้าการันตีกล้า การันตี นะ <laughs> ครับโฟมเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับผมชอบตัวโฟมของ2ตัวนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้เนี่ย ตัวแพงสุดไม่เรียกว่าตัวท็อปแล้วกันตัวแพงสุดนะครับจะอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับค่าส่งอีก100 บาทนะครับสำหรับทุกรุ่นนะครับตัวแพงสุดเนี่ยตัวนี้จะเป็น จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับก็มันแพงกว่าเพราะมันมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะครับที่อยู่ด้านใน1นะครับแล้วก็ตัวโฟมที่แตกต่างเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าโฟมเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นโฟมแบบนี้เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานกับคนที่ชอบ feeling ในการใส่แบบนี้นุ่มนะครับการใส่แบบชอบความนุ่มชอบความรู้สึกที่แบบ สบายมือนะครับตัวเนี้ยสบายมือมากอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับ Kaliaaer เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครนะครับ Kaliaaer เนี่ยจริงๆแล้วผมชอบมากๆในเรื่องของการอย่างที่บอกคือความพยายามในการทดลองเอา เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่น่าสนใจเนี่ยมาใส่นะครับมาใส่ในถุงมือของเขาเองนะครับแล้วก็ทำให้เป็นของของเขาเป็น signature เป็นแบรนด์ของเขานะครับ มันน่าสนใจมันเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ โอ้ได้พูดยาวเลยคืออยากให้การศึกษาไทยเป็นแบบนี้คือหมายถึงว่าเราต้อง ต้องรู้จักริเริ่มครับคิดอะไรใหม่ๆเอาอะไรใหม่ๆดึงเข้ามานะครับซึ่งผมดึงตัวเนี้ยเข้ามานะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาชอบของนอกอะไรยังไงแต่ว่าผมอยากเห็นการพัฒนานะครับแล้วก็ผมรักในการ ทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับจึงเอาสิ่งนี้เข้ามาแล้วก็บอกเลยว่าพยายามทำเพื่อคนไทยจริงๆเพื่อเพราะอะไรนะครับแบรนด์นี้ขายอยู่เมืองนอกนะครับลองเช็คดูเลยนะครับ อยู่ประมาณ 3,000 น่ะเกือบๆเลยละครับ 3,000 บาท นะครับในตัวท็อปสุดในตัวแพงสุดนะครับผมเอามาขายในเมืองไทยอยู่ที่ 2,200 นะครับลองคิดดูว่า มันต่ำลงแค่ไหนจนเจ้าของแบรนด์บอกว่าให้ขายได้เฉพาะเมืองไทยเท่านั้นนะครับเพราะว่าผม ขายถูกจนเขารู้สึกว่ากลัวว่ามันจะทำให้เสียมูลค่าของแบรนด์เขานะครับแต่ผมบอกว่า ในการขายอ่ะผมก็แค่อยากให้คนไทยได้ทดลองกันได้ลองกันเพราะฉะนั้น คือแค่ราคาไม่ลดมันก็เหมือนลดแล้วอ่ะมันก็เหมือนเป็นราคาพิเศษที่สำหรับคนไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าผมพยายามมากๆพยายามที่สุดแล้วนะครับที่จะให้ดึงของที่ผมมองว่าคิดว่าดีเอามาให้คนไทยได้ลองกันเพราะฉะนั้น สนใจนะครับสอบถามได้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับยังไงก็ เดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆนะครับอเวต้าก็ใกล้ไปดูละเดี๋ยวจะไปเอามาลองดูนะครับเซว่านะครับคิวต่อไปแน่นอน KA นะครับตัวล่าสุดกำลังจะมา เยอะครับตอนนี้ ผมเตรียมตัวละเตรียมคิวไว้ละเดี๋ยวยังไง มีโอกาสเรามาพรีวิวกันใหม่นะครับมาลองดูกันนะครับสนใจ ทักได้ถามได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์ Subscribe ได้นะครับขออภัยที่หายไปนานเดี๋ยววันหลังจะพยายามมาให้ถี่ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อยากให้ดูเสื้อนี้ก่อนนะครับเสื้อนี้นะครับทำจากร้าน SK Jersey นะครับเป็นงาน Sublimation นะครับสวยงามนะครับ สนใจนะครับติดต่อร้าน SK Jersey ได้นะครับผมโฆษณาไม่ได้เงินนะครับแต่ว่าอยากบอกว่างานสวยนะครับสวยงามนะครับชอบเลยนะครับของร้านของคุณตีนะครับเดี๋ยวยังไงผม ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสนใจไปสอบถามได้นะครับงานสวยนะครับราคาไม่แพงนะครับ การันตีคุณภาพนะครับเจ้าของร้านอัธยาศัยดีนะครับสนใจตามไปเลยครับ